คำเตือน สื่อนำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทาง ไม่แนะนำให้ซื้อหรือเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น อาจถูกจับได้ แนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะ กับช่องสาวหนองคายแชนแนลค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อแนวทางกับแนวทางของปู่โต้งอำเภอเพ็ญเนาะค่ะ งวดวันที่ 17 มกราคม 2566 เนาะค่ะ ปีใหม่งวดวันที่ 1 เนาะค่ะ เลขวิ่งเนาะค่ะ ก็สิมี 3 มี 4 มี 5 เลขในตารางเนาะค่ะ ก็สิมี 3 4 5 8 2 6 เนาะค่ะ ค่ะ ก็เข้ามาสามงวดแล้วเนาะค่ะ หลังจากที่ว่าไม่ได้โทรไปหาปู่เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นไข้เนาะค่ะ ช่วงหั้นค่ะ ค่ะ กะตอนนี้เนาะค่ะ กะเดี๋ยวจับคู่ให้เนาะค่ะ ปู่เพิ่นจับคู่มาให้แล้วก็สิมีเนาะค่ะ นี่เนาะค่ะ 15 คู่เนาะค่ะ คันว่าปู่จับคู่ให้เนาะค่ะ ค่ะ ปู่ลาวบอกว่าชอบตัวไหนจับคู่เอาเนาะค่ะ บนล่างเนาะค่ะ กลับด้วยเนาะค่ะ ถ้าจับได้ ถ้าจับคู่จะได้ 15 คู่เนาะค่ะ กะเลขวิ่ง 3 4 5 เนาะค่ะ ตัวอย่างเนาะค่ะ ที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะ ค่ะ คันว่าหลัก 3 มาก็สิมีหลัก 3 ตัวใดแน่ หลัก 4 มาสิมีหลัก 4 ตัวใดแน่เนาะค่ะ หลัก 5 มาก็สิมีหลัก 5 ตัวใดแน่เนาะค่ะ ก็เดี๋ยวมารับชมรับฟังเนาะค่ะ ติดตามแนวทางเนาะค่ะ ของปู่โต้งเนาะค่ะ คันผู้ใดเนาะค่ะ อยากทำบุญเนาะค่ะ ที่เทพื้นปูนคอนกรีตรอบเมรุเนาะค่ะ แล้วก็เทพื้นถนนเนาะค่ะ ค่ะ เทพื้นถนนยามฝนตกเนาะค่ะ ก็จะได้แบบบ่ลำบากเนาะค่ะ ค่ะ จั่งใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องร่วมทำบุญอนุโมทนานำกันเด้อค่ะ ค่ะ คันว่าหลัก 3 มาเนาะค่ะ สิมี 38 32 36 35 34 หลัก 4 มาก็สิมี 48 42 46 45 หลัก 5 มาก็จะมี 56 52 58 เนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็สิกันไว้ก็ตัวกลับเนาะค่ะ หรือจั่งใดเนาะค่ะ ก็จะมี 82 26 86 บนล่างเนาะค่ะ กลับด้วยเนาะค่ะ ชอบตัวไหนก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ ไอ้ตัวที่เพิ่นจุดไว้ให้ก็จะมี 38 35 34 48 45 เนาะค่ะ 56 52 85 2 82 26 เนาะค่ะ ค่ะ อาจจะมี 82 เนาะค่ะ ที่เพิ่นจุดไว้ให้ อาจจะเป็นตัวที่เพิ่นชอบเนาะค่ะ คันว่าผู้ใดมักตัวใดนะคะ ก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ เลขวิ่งประจำวันของวันอังคารเนาะค่ะ จะมี 3 ของวันอังคาร จะมี 3 มี 5 มี 6 ค่ะ จั่งใดก็ ฝากติดตามแนวทางของปู่เนาะค่ะ ค่ะ กะงวดวันที่ 17 มกราคม 2566 เนาะค่ะ เป็นงวดแรกของปีใหม่เนาะค่ะ ค่ะ เลขวิ่งก็ตามนี้เนาะค่ะ มี 3 4 5 เนาะค่ะ 8 2 6 เนาะค่ะ คันผู้ใดชอบในตารางก็จับในตารางเนาะค่ะ คันผู้ใดบ่มักที่ว่าปู่ลาวจับให้เนาะค่ะ ก็จับเอาเนาะค่ะ ค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ก็คือจั่งที่ว่าเนาะค่ะ คันว่าเนาะค่ะ ปู่ลาวฝันเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปติดตามความฝันจากปู่เนาะค่ะ ว่าปู่ฝันตัวใดแน่เนาะค่ะ คันว่าปู่ลาวฝันได้เนาะค่ะ ก็เดี๋ยวจะโทรคุยเสียงเนาะค่ะ แล้วก็จะอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องรับชมรับฟังกันเนาะค่ะ หรือว่าจะถ่ายทอดสดเนาะค่ะ ค่ะ ตอนนี้เนาะค่ะ ก็คือแบบว่า คือจากที่บอกแหละค่ะว่าปู่เนาะค่ะ เพิ่นก็ยังแบบบ่ทันได้มีทุนเนาะค่ะ ที่จะเทพื้นปูนคอนกรีตเนาะค่ะ เทพื้นปูนคอนกรีตรอบเมรุเนาะค่ะ แล้วก็เนาะค่ะ เทพื้นถนนหรือว่ายกระดับเนาะค่ะ ถนนอีกเนาะค่ะ ก็คือสิเอาดินขึ้นอีกเนาะค่ะ เอาดินเทถนนอีก ยกพื้น ยกระดับถนนเนาะค่ะ แล้วก็สิเทคอนกรีตเนาะค่ะ ค่ะ ตามความเชื่อเนาะค่ะ คันว่าผู้ใดเนาะค่ะ ที่บริจาคหรือว่าอนุโมทนาของเงินจะเป็นปัจจัยเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นปูนเนาะค่ะ เป็นปูน เป็นเงิน หรือว่าจั่งใดเนาะค่ะ ปูนนี่ผู้เฒ่าเพิ่นบอกว่าเนาะค่ะ อาจสิเฮ็ดให้ความรักที่แบบว่า ติดเหนียวแน่นหนึบกันประมาณนี้เนาะค่ะ อาจสิแบบ คันว่าให้ความแบบ ความรักมั่นคงอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ สิติดหนึบคือจั่งปูนประมาณนี้เนาะค่ะ ค่ะ ก็อาจสิบ่มีวันแยกจากกันหรือแตกหักไปไสเนาะค่ะ ค่ะ คันผู้ใดเนาะค่ะ ถ้าธูปเทียนหรือว่าหน้าตอกหน้าต่าง อาจสิเฮ็ดให้แสง หน้าตอกหน้าต่างประตูอาจสิเฮ็ดให้พ้อทางออกเนาะค่ะ คันว่าผู้ใดถวายธูปเทียนเนาะค่ะ ก็อาจจะเฮ็ดให้แบบ มีแสงสว่างเข้ามาเนาะค่ะ ค่ะ ก็คือตามความเชื่อเนาะค่ะ ค่ะ ก็คิดว่าอาจจะแบบนี้เนาะค่ะ ก็คือเดี๋ยวแอดสิเอาเบอร์โทรปู่ขึ้นโชว์ไว้ให้ที่หน้าจอเนาะค่ะ แล้วก็เลขที่บัญชีเนาะค่ะ กะอนุโมทนาบุญเนาะค่ะ คันว่าผู้ใดที่ว่าโอนเงินไปร่วมทำบุญกับปู่เนาะค่ะ แอดกะโอนไปให้เพิ่นตั้งแต่ต้นๆ พุ้นเนาะค่ะ ตั้งแต่ที่ว่ารู้จักกันกับปู่เนาะค่ะ ก็โอนไปให้เพิ่น แล้วก็มีครูเนาะค่ะ ที่เพิ่นสอนแอดเนาะค่ะ ทำธุรกิจออนไลน์เนาะค่ะ กะเอาไปให้เพิ่นแล้วเนาะค่ะ ค่ะ คันว่าผู้ใดเนาะค่ะ สนใจกาแฟเนาะค่ะ ลดน้ำหนักเนาะค่ะ กาแฟลดน้ำหนักเนาะค่ะ หรือว่าลดคุมหิวเนาะค่ะ หรือว่าโกโก้เนาะค่ะ คุมหิวเนาะค่ะ กะติดต่อมาที่แอด หรือว่าสิคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิเอาเบอร์โทรถิ่มไว้ให้เนาะค่ะ ที่หน้าจอเนาะค่ะ บ่ว่าสิเป็นเบอร์โทรแอด แล้วก็เบอร์โทรปู่เนาะค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดเต็มเนาะค่ะ ที่ปู่ลาวส่งมาให้เนาะค่ะ เป็นชุดเต็มเนาะค่ะ ของปู่เนาะค่ะ ค่ะ คันผู้ใดสนใจกาแฟเนาะค่ะ แล้วก็กาแฟคุมหิวเนาะค่ะ แบบ ก็บ่ว่าสิเป็นทั้งกาแฟทั้งโกโก้เนาะค่ะ คุมหิวเนาะค่ะ ค่ะ อยู่ได้นานเนาะค่ะ แบบเหมาะสำหรับคนที่บ่มีเวลาออกกำลังกายเนาะค่ะ ค่ะ ก็โทรมาหาแอดได้เลยเนาะค่ะ ค่ะ ก็ผู้ใดสนใจเนาะค่ะ ก็โทร ก็ติดต่อมาได้เลยเนาะค่ะ ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะค่ะ กล่องหนึ่งเนาะค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งสิอยู่ที่ 490 บาทเนาะค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง 490 บาทเนาะค่ะ ราคาคุ้มราคาประหยัดเนาะค่ะ ค่ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะค่ะ คันผู้ใดเนาะค่ะ อยากได้ไป หรือว่าอยากเป็นตัวแทนเนาะค่ะ ก็ติดต่อมาได้เลยเนาะค่ะ ผู้ใดมีเฟซ มีไลน์เนาะค่ะ ก็คือติดต่อมาได้ทางเฟซ ทางไลน์ ทางเบอร์มาได้เลยเนาะค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องให้นำแน่เด้อค่ะ สิได้บ่พลาดแนวทางคลิปเสียงที่แอดนำมาเสนอ ค่ะ ก็มาพบตัวยานะคะ ลงไว้ไม่ต้องอดเนาะค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายเนาะค่ะ เห็นผลชัดเจนคูณสองเลยนะคะ ค่ะ สำหรับโกโก้ตัวนี้เนาะค่ะ แล้วก็กาแฟเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูเนาะค่ะว่าตัวใดแน่ ตัวนี้เนาะค่ะ เฉพาะตัวนี้นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เฉพาะตัวนี้นะคะ โกโก้ตัวนี้นะคะ ก็คุมหิวนะคะ ได้นานเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ มีสารสกัดต่างๆ ตามนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่นะคะ 690 บาทนะคะ 690 บาทนะคะ ค่ะ ข้างราคาข้างกล่องนะคะ ค่ะ แต่ถ้าใครสนใจที่รับไปขายต่อขายปลีกนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ราคาจะลดลงนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับโกโก้ค่ะ ค่ะกาแฟนะคะสำหรับคนที่โยโย่นะคะดื้อยาคลินิกลงยากนะคะ
ค่ะโกโก้ตัวนี้นะคะ กาแฟตัวนี้นะคะสำหรับคนโยโย่นะคะดื้อยานะคะ
ตัวนี้เลยนะคะ
คลินิกลงยากนะคะก็
AM นะคะ แบรนด์ดังอยู่นะคะ ค่ะ
ใช้ตัวนี้เลยนะคะสำหรับใครนะคะที่โยโย่ดื้อยาคลินิกนะคะ
ใครนะคะมี อย. จดอย.
กาแฟนะคะลดความหิวความ
เรียบร้อยแล้วนะคะที่กล่องนะคะ ราคานี้นะคะ 350 บาทนะคะกาแฟคุมหิวนะคะ
ดื้อยาลดความอ้วนนะคะ คุมหิวนะคะอยู่นานนะคะ ค่ะก็แนะนำว่ากาแฟตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะ อยู่นานนะคะ คุ้มด้วยนะคะ ราคานี้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นกาแฟเหมือนกันนะคะ คุมหิวอีโซนะคะ วันละซองนะคะ ก็ผอมได้นะคะ 1ซองก่อนอาหารช่วยคุมหิวอิ่มนานนะคะ ค่ะ ก็เป็นตัวเดียวกันกับตะกี้นี้นะคะ ก็เป็นตัวเดียวกันนะคะ คนละตัวนะคะ ตัวนี้ก็ 350 เหมือนกันนะคะ ค่ะ คุมหิวนะคะ ค่ะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ จะมีอยู่ 3 แบรนด์นะคะ เป็น กาแฟ2นะคะ แล้วก็โกโก้2นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ